สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการหิ้วกระเป๋าเข้าปราจีน จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดแก้วพิจิตรพระอารามหลวงนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดปราจีนบุรีและเก่าแก่มากที่หนึ่งเราไปรับชมกันเลยค่ะ วัดแก้วพิจิตรเป็นวัดที่มีความเก่าแก่ของจังหวัดปราจีนบุรี สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ตั้งอยู่บนริมฝั่งขวาของแม่น้ำปราจีนบุรีหรือแม่น้ำบางปะกง ห่างจากตัวเมืองปราจีนบุรีไปทางทิศตะวันออกเพียง 2 กิโลเมตรค่ะ สำหรับประวัติความเป็นมาของวัดแก้วพิจิตรนั้น เชิญคุณผู้ชมไปรับฟังจากพระครูยุติคุณากร เจ้าอาวาสวัดแก้วพิจิตรพระอารามหลวงรูปที่ 1 กันเลยค่ะ
วัดแก้วพิจิตร เป็นวัด ในภาคตะวันออก ซึ่ง เดิมที มีผู้ศรัทธาเลื่อมใส คือยาแก้วประสังสิทธิ์ เป็นอุบาสก ผู้เลื่อมใสในพุทธศาสนา เริ่มสร้างในปีพ.ศ. 2422 โดยมีพระครู สิริปัญญามุนี เจ้าวาดสมัยนั้น และ ริเริ่มสร้าง เป็นกุฏิเป็นศาลาการประเรียนโดยลักษณะ วัตถุการก่อสร้างนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ สร้างเป็นไม้ก่อน ต่อมาภายหลังในยุค เจ้าพระยาอภัยภูเบศร ท่านมาอยู่ที่เขตปราจีนบุรี ท่านเล็งเห็นว่าวัดนี้ ยังไม่เจริญเท่าที่ควร ท่านก็ จัด การบูรณะปฏิสังขรณ์ก่อสร้าง โดย ครั้งแรกสร้างเป็นโรงเรียน ชื่อว่าโรงเรียนอภัยวิทยาคาร เป็นนักเรียนหนังสือไทยและบาลีก่อน ในเมื่อปีพ.ศ. 2457 สร้างโรงเรียนเสร็จแล้วก็มาสร้างอุโบสถ อุโบสถนี้เดิมที ก็มีอยู่แล้วแต่เป็นเสาไม้ เป็น ฝาเสียมเป็นสังกะสี ท่านก็จำลองออกมาจาก พัทบอง มีศิลปะผสมผสานกัน4ชาติ มีไทยฝรั่งเศสเขมร และจีน 4ชาติผสมผสานกันอยู่ในศิลปะอุโบสถ ก็ในปีพ.ศ. 2460 เมื่อสร้างอุโบสถเสร็จแล้วก็มาสร้างหอไตร หอไตรเก็บพระไตรปิฎก อาคาร2ชั้น ในปีพ.ศ. 2464 มาปีพ.ศ. 2465 ท่านก็มาถึงอสัญญีซะก่อน ท่านมาถึงอสัญญีแล้วก็ การเผาศพการทำอะไรก็มาปรารภ ทำพิธีที่วัดแก้วพิจิตรอดีตที่ผ่านมาเจ้าวาดก็ ผ่านมาอาตมาเป็นองค์ที่ 12 องค์ที่ 12 ผ่านมาแล้ว10 กว่ารูป ได้พระอารามหลวงก็มาปีพ.ศ. 2551 เป็นพระอารามหลวง ก็ขึ้นในโบราณสถานก็3อาคาร ตามที่ เจ้าพระยาอภัยภูเบศรท่านได้สร้างไว้คือโรงเรียนอภัยวิทยาคาร และพระอุโบสถ และหอไตรอีกหลังหนึ่ง3หลังด้วยกัน
คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหิ้วกระเป๋าเข้าประจินก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับในตอนหน้านะคะคุณผู้ชมเรายังอยู่ที่วัดแก้วพิจิตรนะคะซึ่งจะพาไปชมสถานที่ที่สำคัญอีกหลายอย่างเลยนะคะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ